สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับครูเมย์ก็จะมาสรุปหน่วยการเรียน รู้ที่สามนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ซึ่ง เราได้เรียนกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ไม่ได้เรียนแบบถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้เราก็จะมาทบทวนกันครับ ติดตามชมกันเลยครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ตัวชี้วัดที่นักเรียนควรจะรู้ก็มีสองข้อนะครับ คือ หนึ่ง สร้างแบบจำลองที่สามารถบรรยายวัฏจักรของสัตว์ และเปรียบเทียบวัฏจักรของสัตว์บางชนิดได้นะครับ และ สอง ตระหนักถึงความ รู้ทางด้านคุณค่าของชีวิต โดยไม่ทำให้วัฏจักรของชีวิตของสัตว์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ ตั้งแต่เกิดจนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลาน ได้และจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ หมุนเวียนสลับกันไป ต่อไปเรื่อยๆครับ ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ของวงจรชีวิตหรือวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ก็คือ สัตว์ชนิดใดก็ตาม ต้องเกิดมาจากสัตว์ชนิดนั้นๆโดยเสมอนะครับ เช่น มนุษย์ก็ต้องเกิดจากมนุษย์นะครับ สุนัขก็ต้องเกิดจากสุนัข และลูกก็จะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ด้วยนะครับ สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว และบางชนิดก็สามารถออกลูกเป็นไข่ได้ครับ แล้วจึงค่อยฟักเป็นตัวครับ จากตัวอย่างที่กล่าวในขั้นต้นนะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับว่า ลูกสัตว์และแม่ของสัตว์นะครับ มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ เรามาชมกันครับ ภาพแรกนะครับก็คือภาพของแม่ฮิปโปกับลูกฮิปโปครับ ภาพที่สองนะครับ ก็คือภาพของแม่ช้างกับลูกช้างนะครับ สังเกตได้ว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นแม่ช้างนะครับ เพราะว่าช้างอินเดียหรือช้างไทยนะครับ แม่จะไม่มีงานะครับ แต่ถ้าเป็นช้างแอฟริกันแม่ก็จะมีงาเหมือนกับพ่อเลยนะครับ ครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือ เพนกวินและลูกเพนกวินนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างของ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ แต่ที่เห็นเยอะๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นลูกของเขาทั้งหมดนะครับ แม่เพนกวินหนึ่งตัวออกลูกได้ครั้งละหนึ่งฟองเท่านั้นครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็เป็นพวกจิงโจ้แคระนะครับ พวกนี้จะคล้ายๆกับจิงโจ้ที่เราเคยเห็นตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นหน้าตาแม่กับลูกเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ตอนเกิดมาใหม่ๆนะครับ เจ้าทารกนะครับ ตัวเล็กมากเลยนะครับ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองครับ ในภาพนี้ก็คือเป็ดนั่นเองนะครับ และก็ลูกเป็ดนะครับ อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของสี แต่ก็มีลักษณะ ลูกๆนะครับ ก็ใกล้เคียงกับแม่มากเลยครับ สุดท้ายนะครับ ก็คือนกนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าลูกจะมีลักษณะคล้ายพ่อแม่นะครับ แม้จะมีปีกขนาดเล็กนะครับ ก็ยังมีลักษณะ ที่ลักษณะคล้ายกับพ่อแม่นะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ถ้าเราจะแบ่งก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ คือกลุ่มของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ และก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ตัวอย่างก็ได้แก่อย่างเช่นในในภาพนะครับ ก็คืออย่างเช่นกบนะครับ ถ้าในสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวตัวอย่างเช่นมนุษย์เป็นต้นนะครับ ครับ อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับคืออะไร ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงไปพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยนะครับ จนสามารถสืบพันธุ์และออกลูกออกหลานได้ แล้วก็จะเกิดอย่างนี้นะครับ หมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ แบ่งได้สองแบบดังนี้ครับ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ครับ สอง วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวครับ วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ จะมีลักษณะสำคัญอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ ที่มีทั้งหมดสามระยะ และสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีทั้งหมดสี่ระยะนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ ที่มีสามระยะ มีลักษณะดังนี้ครับ ระยะที่หนึ่ง คือระยะไข่ คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ครับ ระยะที่สอง คือระยะตัวอ่อน คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่และเป็นตัวอ่อนนะครับ สาม ตัวเต็มวัย คือระยะที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ สืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ได้นะครับ หรือเราเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ครับ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบที่มีสามระยะนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ไก่และก็เต่าทะเลครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกสัตว์หลายชนิดที่ สามารถมีลักษณะเหมือนกันได้นะครับ เช่นตั๊กแตนนะครับ เป็นต้น วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบที่มีสี่ระยะนะครับ ก็จะมีระยะต่างๆต่อไปนี้ครับ ระยะที่หนึ่งคือไข่ คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับ ได้รับการปฏิสนธิจากเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับ ระยะที่สองก็คือระยะตัวอ่อน คือระยะที่ลูก สัตว์นะครับฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อนนะครับ ระยะที่สามคือระยะดักแด้นะครับ ก็คือ ระยะตัวอ่อนสุดท้ายที่สัตว์จะรอลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นะครับ และระยะที่สี่ครับคือระยะตัวเต็มวัย คือระยะสุดท้ายที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่ครับ พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ แต่ข้อแตกต่างของ สัตว์ที่ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะนะครับ ก็คือตัวอ่อนและตัวเต็มวัยนะครับจะรูปร่างไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นจึงต้องมีระยะดักแด้เพื่อใช้ในการลักษณะที่เหมือนว่าเป็นการแปลงร่างก่อนนะครับ ตัวอย่างของวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะนะครับ ก็จะมีตัวอย่างเช่น แมลงปอนะครับ แล้วก็ แมลงวันนะครับ ซึ่งทั้งสองชนิดนี้ครับ จะมีตัวอ่อนนะครับ มีลักษณะเป็นหนอนนะครับ แต่ถ้าเป็นแมลงปอนะครับ จะเป็นเหมือนเป็นแมลงที่อยู่ในน้ำว่ายน้ำได้นะครับ แต่ยังไม่มีปีก จนกระทั่งเปลี่ยนแปลงรูปร่างออกไปนะครับ กลายเป็น ดักแด้แล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยนะครับ แล้วพอเมื่อเป็นตัวเต็มวัยก็จะขึ้นสู่จากผิวน้ำครับ ส่วนถ้าในกรณีของแมลงวันนะครับ ระยะแรกก็จะเป็นตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนกระดึบกระดึบนะครับ และพอโตถึงที่นะครับ ก็จะ สร้างตัวนะครับ เป็นระยะดักแด้เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายเป็นแมลงมีปีกก็คือแมลงวันนั่นเองครับ เมื่อสัตว์ตัวเมียนะครับตั้งท้องนะครับ ก็จะถึงเวลาที่จะคลอดลูกออกมาเป็นตัวนะครับ หรือเรียกว่าตัวอ่อนนั่นเองนะครับ และตัวอ่อนก็จะพัฒนาต่อไปไปเป็นตัวเต็มวัยครับ สำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองระยะนะครับ ได้แก่ระยะตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ระยะตัวเต็มวัยครับ สำหรับในระยะที่หนึ่งที่เรียกว่าระยะตัวอ่อนนะครับ ของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ ก็คือระยะที่ลูกของสัตว์ตัวอ่อนเนี่ยเมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่ จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่มากนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีขนาดเล็กที่เล็กกว่าและอวัยวะต่างๆนะครับ ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ครับ ระยะที่สองคือระยะตัวเต็มวัยนะครับ ก็คือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย โดยที่จะมีรูปร่างหน้าตานะครับ เหมือนกับพ่อแม่ทุกประการ และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ครับ ตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ ซึ่งก็เราทราบแล้วนะครับว่ามีสองระยะ ตัวอย่างเช่น อันแรกนะครับก็คือมนุษย์นั่นเองนะครับ ก็จะมีระยะตัวอ่อนก็คือเหมือนเป็นทารกนะครับ แล้วก็โตขึ้นมาจนมาถึงเป็นระยะตัวเต็มวัยที่เรียกว่าวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นก็คือม้านะครับ ก็จะมีสองระยะเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ตอนเป็นระยะตัวอ่อนนะครับ ม้าที่เป็นเด็กนะครับ ก็จะรูปร่างเล็กกว่าม้าที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ ครับคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่ครูเมย์ได้แจกไว้แล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดหกใบงานนะครับ ก็ถ้ามีเวลานะครับค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นแผนภาพนะครับ คุณครูก็อนุญาตให้เด็กๆวาดก็ได้นะครับ หรือว่าให้เด็กๆนะครับ ไปหาภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วมาพริ้นก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถึงตอนนี้แล้วนะครับ เด็กๆก็อาจจะทำใบงานกันเสร็จแล้วนะครับ นะครับ เพื่อ เอ่อ เพื่อความรวดเร็วนะครับ คุณครูก็ได้เตรียมเฉลยใบงานมาแล้วให้นักเรียนนะครับ เรามาดูกันซิว่าที่เด็กๆทำมาแล้วกับที่คุณครูเฉลยไว้ตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครทำแล้วไม่ตรงกันนะครับ จะปรับแก้ไขเลยก็ได้นะครับ ครับ ในข้อที่หนึ่ง ใบงานนี้นะครับก็กำหนดให้เด็กๆเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นะครับ ซึ่งมนุษย์ก็จะมีสองระยะใช่ไหมครับ เด็กๆทำเหมือนครูเมย์ไหมครับ ถ้าทำเหมือนหรือใกล้เคียงนะครับ ก็ได้รับคะแนนเต็มไปเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับ ก็กำหนดให้เขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของไก่นะครับ เด็กๆจำได้ไหมครับว่า ไก่มีทั้งหมดกี่ระยะนะครับ เป็นสัตว์จำพวกอะไรเอ่ย ออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่ครับ และเดี๋ยวมาดูเฉลยของครูเมย์กันนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหมนะครับ ผีเสื้อไหมก็เป็นตัวแทนของสัตว์ที่ ออกลูกเป็นไข่นะครับ แล้วก็มี ระยะอยู่ทั้งหมดสี่ระยะนะครับ มีอะไรบ้าง เด็กๆทำเหมือนครูเมย์ไหมครับ มาดูเลย ครับสำหรับตารางนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ ในแต่ละระยะของวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับจากมนุษย์ตัวเต็มวัยจนถึง ทารกแรกเกิดนะครับ ก็จะทำให้ นะครับ ระยะนี้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับเรื่องการกินอาหารก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทารกแรกเกิดหรือผู้ใหญ่นะครับแล้วก็แหล่งที่อยู่เหมือนกันครับ ส่วนทารกที่อยู่จนถึง ตัวอ่อนจนถึงตัวเต็มวัยนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะครับรวมทั้งจะมีลักษณะเดียวกันนะครับคืออาหารการกินและแหล่งที่อยู่เหมือนกันครับ ครับตารางต่อไปนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบรูปร่างการกินอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัย ของแต่ละระยะของชีวิตของไก่นะครับ เด็กๆทำถูกกันไหมเอ่ยครับเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบของคุณเมย์กันนะครับ ตารางที่สามนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบรูปร่างการกินอาหารและแหล่งที่อยู่นะครับในแต่ละระยะของ วัฏจักรของผีเสื้อไหมนะครับ เป็นไงครับเด็กๆแต่ละระยะนะครับ เหมือนหรือแตกต่างกันครับ เดี๋ยวมาดูของคุณเมย์กันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ วงจรชีวิตของสัตว์ทั้งสามชนิดนะครับก็คือมนุษย์แล้วก็ไก่แล้วก็ผีเสื้อนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตัวเต็มวัย อะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ ตอนนี้เราก็มาสรุปคำถามหลังจากทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ ข้อหนึ่งสัตว์ชนิดใดครับที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตัวเต็มวัยครับ คำตอบก็คือผีเสื้อไหมนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับสัตว์ชนิดใดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นตัวเต็มวัยนะครับ คำตอบก็คือ มนุษย์แล้วก็ไก่นั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับมนุษย์และไก่มีวัฏจักรชีวิตเหมือนและแตกต่าง กันอย่างไรมนุษย์และไก่มีวัฏจักรชีวิตที่แตกต่างกันนะครับแต่ในขณะการเจริญเติบโต ทั้งมนุษย์และไก่เนี่ย สิ่งที่เหมือนกันก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับของลักษณะ ของรูปร่างแล้วก็การกินอาหารแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยตั้งแต่ ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยจนถึงตัวเต็มวัยครับ ในวันนี้นะครับเด็กๆก็คงจะได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ในใบงานแรกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เด็กๆที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ อยากให้เด็กๆถ่ายรูปนะครับ และลงในกลุ่มไลน์ที่ครูเมย์ได้แจ้งไว้แล้วนะครับนะเพื่อที่ว่าครูเมย์จะได้ ดูภาพแล้วก็ทำการตรวจให้นักเรียนนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่เราต้องส่งเอกสารนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับเพื่อให้ได้ผลงานที่สมบูรณ์พร้อมนะครับ ครับและในวันนี้นะครับ ก็จบจากการเรียนเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในใบงานต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ